นี่เธออ่างานเลี้ยงรอบเนี้ยเราจะทำเมนูอะไรดีคะ
ขา ก็รอบที่แล้วทานได้ไหมอะ
สวัสดีค่ะ เราคือหงส์
ใครอ่ะ
นั่นน่ะสิ
แล้วจะทำเมนูอะไรดีอ่ะเอากระเพาะปลาไหมคะ
มันทำยาก
ไข่พะโล้ดีอ่ะ
ขี้เกียจปอกไข่
เอ้ยหรือจะเอาแกงเขียวหวานนะซุปเยื่อไผ่อ่ะ
ไม่ใช่หมีแพนด้า
แล้วจะทำเมนูอะไรดีอ่ะเธอ
สวัสดีค่ะคุณพี่
หยุดหยุด
ไปคุยกับรากมะม่วง
หยุดฟังเราก่อนได้ไหมคะ เราขออธิบายก่อนไม่งั้นก็จะทะเลาะกันอยู่อย่างนี้แน่ๆ
ว่ามา
เมื่อลูกค้าจ้างหงเคเทอริ่งลูกค้าจะได้อะไรมากกว่าความสะดวกสบายแน่นอน เพราะเรามีทีมงานมืออาชีพดูแลทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวางแผนเมนูจนไปถึงการจัดเสิร์ฟอย่างมืออาชีพ อาหารของเราคุณภาพและรสชาติที่ทุกคนจะหลงรัก เราคัดสรรวัตถุดิบดีคุณภาพสดใหม่ทุกวันเพื่อให้มั่นใจว่าอาหารทุกจานที่ได้รับจะอร่อยและดีต่อสุขภาพ ลูกค้าจะมีเวลาเหลือๆเพราะไม่ต้องเตรียมอาหารเอง ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องกังวลเรื่องการทำความสะอาด หงเคเทอริ่งเป็นบริการจัดเลี้ยงแบบครบวงจร ไม่ว่าจะมีงานเล็กหรืองานใหญ่สำหรับครอบครัว เราก็สามารถจัดให้ได้ทุกความต้องการ แถมทางเรายังให้ชิมอาหารก่อนตัดสินใจ มีเมนูให้เลือกหลากหลายกว่า หนึ่งร้อย เมนู ไม่ต้องถกเถียงเรื่องการจัดเลี้ยง มีเวลาไปทำอย่างอื่นอีกตั้งเยอะ
ยังไงคะ คุณพี่จะจัดเองหรือจ้างเรา
โอเค
ซื้อ
ซื้อ
ลุย